320โอเคเลย
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me.
สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PAINT SAMMY กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้สั่งเจ้าตุ่มแม่เหล็กที่แบบว่าไว้ยึดมือถือในรถยนต์ทาง Shopee นะครับแต่วันนี้เราจะลองมายึดกับตัวรถ R7 ดูนะครับว่าจะ หนาแน่นดูดแรงแค่ไหนนะครับจะเอาอยู่หรือเปล่าขับรถเร็วๆนะครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้ ติดไว้ที่ตรงถังเรียบร้อย แล้วก็ติดแผ่นแม่เหล็กไว้ตรง เคสยางของมือถือนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเกาะดูดแรงไหมนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมกล้องติดหมวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามือถือนะครับยึดนี่เลย ปึ้ง โห น่าจะอยู่นะ ดูทรงแล้ว อยู่กึ่งกลางเป๊ะ <laughs> โอเคนั่นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เราไปทดสอบกันว่า มันจะเด้งๆหน่อยแต่มันน่าจะดูดแรงอยู่นะผมว่า โอเค เราไปทดสอบกันดีกว่า ดูซิว่า จะยึดมือถือแน่นแค่ไหน ยังแน่นอยู่นะ แต่มันก็จะเด้งๆหน่อย อันนี้ตามหมู่บ้านยังยุดอยู่ แม่เหล็กดูดดีอยู่นะ ดูดดีอยู่ เดี๋ยวเราลองทางตรง เดี๋ยวเราจะซัดแล้วดูดิว่ามือถือมันจะยึดอยู่ไหม ยังอยู่นะ ขับ120โอเคเลย ยังอยู่
ยังเกาะดีนะเนี่ย แม่เหล็กดูดดีมาก โอ้เบรกโคตรเอา เบรกเอาอยู่มาก รถตัดหน้าเมื่อกี้ แม่เหล็กถือว่าเอาอยู่เลยนะทุกคน ขับ103 120อ่ะ104ก็คงเอาอยู่อ่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ละ หอมปากหอมคอเขาทุกคน จะขอเติมน้ำมันสักหน่อย เดี๋ยวว่าจะไปหาเพื่อนที่แม่แตงต่อ 95100ครับ ทุกคนรอไปกันต่อครับผม เติมน้ำมันพร้อมเรียบร้อย น่าจะถึงบ้านเพื่อนที่แม่แตงนะครับ รอบที่แล้วเหมือนแบบ ไม่ได้ไปช่วยแพ็คต้นไม้เท่าไหร่ มัวไปคุยแต่เรื่องคริปโต รอบนี้ โดนให้ช่วยของจริงจ้า เห็นบอกว่ามีต้นไม้รออยู่ 900 ต้น ตายตาย แต่มันก็เป็นพวกต้นเล็กๆพวกเฟิร์นนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สำหรับการทดสอบ เจ้าแม่เหล็ก ดูดยึดมือถือนะครับ ในรถยนต์ก็สามารถ ใช้กับมอเตอร์ไซค์ Bigbike ได้เหมือนกันนะ ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียว ยังไงทุกคนสนใจก็ลอง ไปสั่งใน Shopee มาทดสอบได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ กด Subscribe ให้กันด้วย จะเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้ต้องขอตัวลากันนี้นะจ้า bye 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 see you again เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you bye.